นี้นะครับก็จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับพี่จอบใหญ่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อเงินนะครับ รายการหมายเลข10นี้นะครับผม500 บาทนะครับพี่500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขที่10นะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับ รายการที่10นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในเลี่ยมกระเช้าองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา550นะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลข11นะครับผม550 บาทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆ550 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 11นะครับผม500